สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจใจ podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมานั่งคุยกันจากใจถึงใจกันในทุกๆวัน เคยไหมคะ เวลาไปวัดแล้วเผลอยกมือขอพรให้สมหวัง หรือแอบเปิดดวงทุกเช้า เพื่อดูว่าดาวประจำวันของเรากำลังใจดีหรือไม่ บางคนอาจจะมีเครื่องรางติดตัวตลอด เพราะเชื่อว่ามันจะเสริมดวง เพิ่มโชคให้ชีวิตปังขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นสายธรรมะที่ใช้หลักการดำเนินชีวิต หรือสายมูที่เชื่อในพลังงานศรัทธา และความโชคดี คุณอาจเคยมีคำถามในใจว่าสองสิ่งนี้อยู่ด้วยกันได้จริงหรือ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบสบายๆค่ะ ไม่ชวนเลือกข้าง ไม่ตัดสินว่าใครถูกหรือผิด แต่จะชวนกันสำรวจว่า ธรรมะกับสายมูสามารถอยู่ร่วมกันในชีวิตเราได้อย่างไร และเราจะใช้ความเชื่อเหล่านี้ให้เป็นพลังบวกที่ทำให้ชีวิตเราสบายใจได้อย่างแท้จริง เพราะบางทีคำตอบอาจไม่ใช่การเลือกใครให้อยู่ หรือใครต้องไป แต่เป็นการหาจุดลงตัวที่ทำให้หัวใจเรามีความสุขได้ในแบบของเราเองค่ะ
หลังจากที่เราเกริ่นกันไปแล้ว คราวนี้เรามาลองถอดรหัสโลกของสายมูกันแบบไม่ตัดสินนะคะ เพราะถ้าเรามองลึกๆ จะเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องไหว้พระดูดวง หรือพกเครื่องรางเพราะงมงายอย่างเดียว แต่ยังซ่อนความต้องการทางใจบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น 1. ความสบายใจและที่พึ่งทางใจ Comfort and Emotional Anchor ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งเราก็แค่อยากรู้สึกว่ามีใครสักคนหรือบางสิ่งที่คอยปกป้องดูแลเรา การได้ไปขอพร จุดธูปหรือพกเครื่องรางติดตัวจึงเหมือนการมีกำลังใจเล็กๆ ที่ทำให้เรากล้าก้าวต่อไป 2. ความหวังและแรงบันดาลใจ Hope and Inspiration เวลาที่ชีวิตกำลังติดขัด หรือเรารู้สึกหมดแรง การได้ฟังคำทำนายในแง่ดี หรือได้ยินว่าดวงกำลังจะขึ้น ก็เหมือนมีแสงไฟเล็กๆ ส่องเข้ามาในความมืดทำให้เรามีกำลังใจลุกขึ้นสู้ต่อ 3. การรับมือกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ Coping with the uncontrollable มีหลายเรื่องในชีวิตที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตา การตัดสินใจของคนอื่น หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน การได้ทำพิธีหรือพึ่งพาความเชื่อบางอย่าง จึงเหมือนการได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อเรียกความมั่นใจและลดความรู้สึกไร้อำนาจ สรุปแล้ว การเป็นสายมูไม่ได้แปลว่าเราเชื่อแบบไม่ใช้เหตุผลเสมอไป แต่มันคือการมองหาความสบายใจ ความหวัง และความมั่นคงทางใจ ในโลกที่บางครั้งก็โหดร้ายเกินกว่าจะรับมือด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวค่ะ และในตอนต่อไป เราจะมาดูกันว่า ธรรมะเองก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการทางใจเหล่านี้ได้อย่างลึกซึ้งไม่แพ้กันค่ะ
จากที่เราคุยกันในตอนที่แล้วว่า ความเชื่อหลายอย่างช่วยเป็นที่พึ่งทางใจ ให้เรารู้สึกสบายใจและมีความหวัง แต่ถ้าเรามองจากมุมของธรรมะล่ะ ธรรมะจะมองเรื่องนี้อย่างไร หลายคนอาจคิดว่า ธรรมะกับความเชื่อเป็นเหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันตัดกัน แต่ความจริงแล้ว ทั้งสองสิ่งนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เพราะธรรมะไม่ได้บอกให้เราทิ้งความเชื่อ แต่สอนให้เราใช้ความเชื่ออย่างมีสติ ลองมาดูหลักธรรมง่ายๆ 2 ข้อที่อาจช่วยให้เราเข้าใจภาพนี้ชัดขึ้นค่ะ 1. กรรม เมื่อความเชื่อเป็นแค่ผล แต่เราคือผู้สร้างเหตุ เวลาที่เราไปขอพรหรือดูดวง เรามักจะโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่อยากได้ เช่น งานสำเร็จ ความรักราบรื่น หรือสุขภาพแข็งแรง แต่ธรรมะสอนให้เรามองย้อนกลับไปที่เหตุว่า แล้วเราลงมือทำอะไรไว้บ้าง เพราะในมุมของธรรมะ กรรมไม่ใช่เรื่องโชคชะตาที่ฟ้าลิขิต แต่คือการกระทำของเรา ทั้งทางกาย วาจา และใจ การได้พรที่ดีอาจเป็นเหมือนแรงหนุน แต่หัวใจสำคัญคือ เราต้องสร้างเหตุที่ดีมาก่อน เช่น ตั้งใจทำงานเต็มที่ แล้วค่อยไปขอพรให้งานสำเร็จ แบบนี้ความเชื่อจะเป็นเหมือนกำลังใจที่เสริมพลังให้การลงมือทำของเรามีแรงขับเคลื่อนมากขึ้น 2. การไม่ยึดติด เมื่อความสบายใจไม่ทำให้เราทุกข์ ความเชื่ออาจทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้น แต่ถ้าเผลอยึดติดมากเกินไป มันก็อาจเป็นบ่วงที่ทำให้เราทุกข์ได้ค่ะ ลองนึกภาพนะ ถ้าวันนี้หมอดูบอกว่าเป็นวันไม่ดี เราอาจระวังตัวมากขึ้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ถ้าเรายึดติดว่ามันต้องแย่แน่ๆ เราอาจใช้เวลาทั้งวันอยู่กับความกังวล ธรรมะสอนให้เรามองความเชื่อเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้ใจสงบ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ถ้าเราฝึกวางลง ไม่ยึดติด เวลาผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามหวัง เราก็ยังยิ้มรับได้ โดยไม่รู้สึกพังไปทั้งใจ เพราะฉะนั้น ธรรมะไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายความเชื่อค่ะ แต่มาเพื่อให้ความเชื่อของเรามีพลัง และใช้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นต่างหาก ในส่วนต่อไป เราจะมาดูกันว่า ถ้าอยากเป็นสายมูผู้มีสติ เราควรเริ่มต้นจากตรงไหนบ้าง
หลังจากที่เราได้เข้าใจกันแล้วว่า ธรรมะกับความเชื่อไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงข้ามกัน ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะนำหลักคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร เพื่อให้เราเป็นสายมูที่มีความสุข และไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจ 1. ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนเสมอ ก่อนที่เราจะทำตามความเชื่ออะไร ลองหยุดแล้วถามตัวเองเบาๆว่าทำไมฉันถึงอยากทำสิ่งนี้ เราทำเพราะมันทำให้สบายใจ หรือเพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีถ้าไม่ทำ ความเชื่อนี้ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่า เช่นถ้าเราเชื่อว่าการทำบุญจะช่วยเสริมดวง แล้วมันทำให้เราอยากช่วยเหลือคนมากขึ้น นั่นก็เป็นความเชื่อที่มีคุณค่ากับทั้งเราและคนรอบข้าง การตั้งคำถามกับตัวเองจะช่วยให้เราเห็นเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อ และทำให้เราไม่ไหลไปตามกระแสโดยขาดสติ 2. ทำเหตุให้ดีที่สุด แล้ววางใจในผล ตามหลักกรรมที่เราคุยกันไป ทุกอย่างมีเหตุและมีผล เราไม่สามารถขอพรให้สอบผ่านได้ ถ้าไม่อ่านหนังสือ หรือหวังให้ธุรกิจปัง โดยที่เราไม่ได้ลงแรงทำจริง ๆ ให้ความเชื่อเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ หรือพลังเสริม ส่วนหน้าที่ของเราก็คือทำเหตุให้ดีที่สุด เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหน เราก็จะยอมรับได้ง่ายขึ้น เพราะเรารู้ว่าเราได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว 3. สบายใจได้ แต่ไม่ยึดติด ความเชื่อก็เหมือนเพื่อนที่คอยให้กำลังใจ หรือเหมือนผู้ใหญ่ที่เรานับถือ มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และมีกำลังใจ สบายใจได้ หมายถึงการเปิดรับความสุขจากสิ่งที่เราเชื่อ แต่ไม่ยึดติด หมายถึงการไม่เอาความสุขทั้งหมดของเราไปฝากไว้กับสิ่งนั้น เช่นถ้าวันนี้เผลอใส่เสื้อสีที่ไม่เป็นมงคลตามตำรา แล้วใจเราไม่สงบไปทั้งวัน นั่นแหละค่ะ คือการยึดติดเกินไป การเป็นสายมูผู้มีสติจึงไม่ใช่การตัดสินใจเลือกข้าง แต่เป็นการเลือกใช้ความเชื่ออย่างที่ใจเราสบาย และไม่สร้างความทุกข์เพิ่มให้ตัวเอง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสรุปทุกสิ่งที่คุยกันตั้งแต่ต้นจนจบในตอนนี้ค่ะ เพื่อเก็บภาพรวมให้ชัดเจนก่อนปิด EP
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเมื่อธรรมะต้องปะทะกับสายมู ที่เราได้เดินทางพูดคุยกันมาตลอดทั้งตอนค่ะ เราเริ่มจากการทำความเข้าใจโลกของสายมูในมุมที่ไม่ตัดสิน ว่ามันคือการมองหาความสบายใจ และที่พึ่งทางใจ ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน จากนั้นนะคะ เราก็ได้มองอีกด้านหนึ่งว่า ธรรมะเนี่ยไม่ได้เข้ามาเพื่อลบล้างความเชื่อเหล่านี้ แต่เข้ามาเป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราใช้ความเชื่อได้อย่างมีสติและไม่ยึดติด สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่การตัดสินว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป แต่คือการชี้ให้เห็นว่าทั้งสองเส้นทางสามารถเดินเคียงกันได้อย่างกลมกลืน และความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีความเชื่อแบบไหน แต่อยู่ที่ว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับความเชื่อนั้น อย่างไม่สร้างความทุกข์เพิ่มให้ตัวเองหรือเปล่า ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อยากฝากคำถามเล็กๆ ให้ทุกคนเก็บไปคิดต่อค่ะ วันนี้คุณใช้ความเชื่อของคุณเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต หรือปล่อยให้มันกลายเป็นภาระที่ถ่วงหัวใจ หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้คุณได้เจอความสงบเล็กๆ ในใจ ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินเส้นทางไหนก็ตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ที่เราจะมาเติมเต็มหัวใจไปพร้อมกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ